ว้าย สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Arena Breakout Infinite กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็พักช่วงไฮไลท์การทำ quest save เก้าช่องกันก่อนนะครับ มาอยู่กับ skin ใหม่ที่คิดเนี่ยเพิ่งจะจัดมานั่นเองนะ เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะเห็นแล้วนะครับ skin นี้จะมาทั้ง skin ตัวละครแล้วก็ skin ปืน AEK นั่นเองนะเพื่อนๆนี่มันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ ส่วนแพ็คที่คิดจัดมาเนี่ยก็คือ Talia นั่นเองนะครับอ่ะก็มาอยู่กันในหน้าตู้สุ่ม Talia แล้วนั่นเองนะ ปกติคิดมีบอลอยู่ที่ เจ็ดพัน บอลนะครับ แล้วก็คิดได้ทำการเติมเพิ่มไปอีก หมื่น นะครับ ตอนนี้ก็มีรวม หมื่นเจ็ดพัน บอลแล้วนะครับ ใครที่อยากเติมคูปองมาสุ่มตัวละครแบบนี้ก็อย่าลืมไปจัดกันที่ Termcodegame นะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ มาสุ่มครั้งแรกกันเลยดีกว่าครับ ใช้ ยี่สิบ ตัวนะเพื่อนๆ เป็นจำนวน สามร้อย บอลนะครับ ไป ไม่มีเสียงดนตรีเหรอ สงสัยคิดไม่ได้เปิดไว้นะครับ โอ้โอ <laughs> คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าได้ตัวละครเนี่ยได้ได้โปรไฟล์นะฮะ <laughs> อ่า โปรไฟล์จริงด้วย ตกใจนึกว่าได้ตัวละครเลย เออ อ่ะ ครั้งที่สองนะครับ สามสิบ คูปองนะครับ ใช้ สี่ร้อยห้าสิบ บอทนะครับ โอ้โอ เป็นอะไรเอ่ย เอ เค สิบสอง เหรอ อ่า ใช่ เอ เค สิบสอง นะครับ อ่า เอ เค สิบสอง สวยงาม สีมันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยฉูดฉาดนะ แพ็คนี้นะครับ ของ Talia เนาะ ครั้งต่อไป ห้าสิบ คูปองนะครับ ใช้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บอลเนาะ ไปลุย กันต่อ อ่า สเปรย์นั่นเองนะครับ <laughs> เกลือนั่นเองนะ ครั้งต่อไป เจ็ดสิบ คูปองนะ เป็นเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บอลนะครับ อ่า เป็น <laughs> เขาเรียกอะไร แบนเนอร์มั้ง ครั้งต่อไป เก้าสิบ คูปองนะ เป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บอลนะ ไปลุย มันคือ อ่า เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นั่นเองนะ นางน่าจะชอบสีเขียวนะ ดำๆเขียวๆนะครับ น่าจะเป็นอย่างที่คาดการณ์กันไว้นะ ครั้งต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบ คูปองนะ เป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บอลนะ อะไรอ่ะ <laughs> เป็นธงหน้าโปรไฟล์นั่นเองนะครับ อ่า ครั้งต่อไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คูปองนะ เป็นเงิน สองพันสี่ร้อย บอลนะเพื่อนๆ แน่นอนครับ AEK แล้วก็ตัวละครเนี่ย มาท้ายสุดแน่นอนอยู่แล้วนะ เกมแบบนี้นะครับ <laughs> แต่ AEK สวยนะ เดี๋ยวคิดจะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับ อ่า ได้มาแล้ว AEK หน่วยเฟล็กเหรอ เออ ชื่อเท่นะครับ ครั้งต่อไป สองร้อย คูปองเป็นเงิน สามพัน เลยนะ ค่อนข้างเยอะนะ <laughs> ไปลุย ไม่ต้องลุ้นมั้ง ก็เหลือแค่ตัวละครนั่นแหละ กดข้ามเลยละกันนะครับ มาแม่นาง Talia เป็น skin สีแดงนะเป็น skin ตัวละครนั่นเองนะครับก็ตามสูตรนะเพื่อนๆเหมาตู้นั่นเองนะครับมาดูกันที่ตัวละครกันก่อนนะครับตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่คิดเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่านางเนี่ยมีความเป็น tactical อยู่นั่นเองนะครับส่วน skin ปืนในแพ็คนี้เนี่ยจะมีทั้ง AEK ที่เป็น skin ทองนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าเป็น skin ทองเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปร่างด้วยนั่นเองนะครับแล้วอีกสอง skin ที่เหลือเนี่ยจะเป็น เอ เค สิบสอง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ประมาณนี้นั่นเองนะครับดูเหมือน Talia เนี่ยจะชอบปืนตระกูล เอ เค นะเพื่อนๆแล้วส่วนตัวคิดเนี่ยคิดก็ชอบปืนตระกูล เอ เค เหมือนกันด้วยนะครับในคลิปนี้คิดก็จะหยิบปืน AEK เนี่ยมาเล่นให้ดูนั่นเองนะเพื่อนๆเซตแต่งของในแพ็คเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับส่วนเซตแต่งที่คิดเล่นในคลิปนี้เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคิดจะเปลี่ยน scope มาเป็นตัว Red Dot ตัว Sample Dot นั่นเองนะครับแล้วก็ท้ายปืนเนี่ยเป็นตัวตรงรุ่นเลยนะครับเขาใส่ท้ายเทพมาให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ช่วยในการคุมปืนได้ดีมากนะครับส่วน magazine ห้าสิบ นัดเหมือนเดิมครับส่วนจับหน้า foregrip เนี่ย ในแพ็คเนี่ยเขาจะใส่เป็นตัว lightweight ตัวนี้นะแต่ว่าคิดขอเปลี่ยนมาเป็นจับเอียงนะรู้สึกว่าจับเอียงเนี่ยราคาลงมาเยอะนะครับอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่นเท่านั้นนะในตอนนี้นะส่วนจับ lightweight เนี่ยส่วนตัวคิดว่าแพงไปหน่อยนะราคามันประมาณแสนเลยนะครับในตอนนี้นะครับก็ราคายังไม่ลงสักทีนะพี่ก็เลยเปลี่ยนไปใช้จับเอียงก็พอนะครับส่วน handguard เนี่ยคิดใช้เป็น handguard ตัวแรกนะครับตัวนี้เนี่ยจะยกไวกว่าตัวที่สองนะครับแต่ว่าตัวที่สองเนี่ยมันจะคุมปืนได้ดีกว่านั่นเองนะครับแต่ว่า ใช้ให้มันตรง skin ก็ใช้เป็นตัวแรกไปก็ได้นะครับส่วนปลายปืนเนี่ยมันจะเป็นเก็บเสียงนะเพื่อนๆต้องใส่อะแดปเตอร์ก่อนนะครับแล้วก็มันจะใส่เป็นตัวเก็บเสียงพันผ้าตัวนี้นะเพื่อนๆจริงๆแล้วเก็บเสียงมันมีตัวที่ดีกว่านี้นะแต่ว่าก็แต่งให้มันตรง skin ก็แล้วกันนะก็ใส่เป็นแบบนี้ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากไปแต่งเล่นตามเนี่ยคิดว่าใส่เก็บเสียงตัวที่คุมปืนดีที่สุดจะดีกว่านะเพราะปืน AEK เนี่ยมันมี recoil อยู่พอสมควรนะครับเรามาดูราคาประกอบปืนใหม่กันบ้างนะครับจะอยู่ที่ ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่รวม dot นะครับก็ สามแสนห้าหมื่น ไม่เกินนี้นะครับส่วนโหมดที่จะไปเล่นกันในวันนี้เป็นโหมด Forbidden สี่แสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับใน map พื้นที่ไร่หรือว่า map ฟาร์มนั่นเองนะครับและไปแบบโซโล่เหมือนเดิมครับเพื่อนๆและก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาใน raid เนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเห็น skin อีวิตาอีกนะครับก็ donate Super Thanks ใต้คลิปได้เลยนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับและถ้าเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe คลิปแล้วเนี่ยไปรับชมเนื้อหาใน raid กันได้เลยครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์เติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับสำหรับชาว Arena Breakout Infinite นะครับใครที่กำลังมองหาเซฟสี่ช่องเซฟหกช่องมาจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และสำหรับชาว Arena Breakout Mobile ก็มีให้บริการเช่นกันไม่ว่าจะเป็นคูปองบอล Battle Pass หรือกล่องอาวุธต่างๆเนี่ยครบจบได้เลยที่ Termcodegame ครับและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire พับ จี Delta Force และเกมอื่นๆอีกมากมายครับอย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมนึกถึง Termcodegame เติมไวทันใจได้คุ้มลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
มาอยู่กันใน raid แรกครับใน raid แรกนี้เนี่ยคิดเกิดที่ป่าด้านบนของ map ครับแน่นอนครับเกิดจุดนี้เนี่ยคิดไปเปิดเซฟฟรีที่เมืองบนกันก่อนครับ
เอา เขาเรียกอะไรบัตร แจผีมานะ ไม่เป็นไร เอาเซฟนี้ก่อนก็ได้
และคาดว่าน่าจะมีคนถึงละ ถึงไวเกิด ว้าย อ่า ได้ชิ้นนี้มา เดี๋ยวไปส่ง quest กันนะฮะ <laughs> จะไม่เอาออกจาก safe เด็ดขาดนะฮะ เสียงดังขนาดนั้น อย่าเป็น เอส เจ นะ แต่ว่าแบบอยู่ไกลอะ แต่เสียงลั่นอยู่นะ คนมาถึงแล้ว แล้วก็ไปแล้วมั้ง พักเหนื่อยก่อน โอ้ my god damn ผ่าเลย
พลิกสิ นั่นแหละ เดี๋ยวก่อน อันนี้มากัน โอเค ไม่รู้ข้างในมีคนหรือเปล่านะแชทนะ <laughs> โยกของแป๊บ โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับ ใครอีกวะเนี่ย เดี๋ยวละขาวขาว ชุดขาวเลย ดูนี่ ดูเสาขาวเสานี่ครับ เรียบร้อย <laughs> อยู่ห้องน้ำไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหเป็นโมซินอีก แย่แล้ว คิดว่าคิดไปดีกว่าวะ อันตรายเกินครับ ว้าย โมซินมันปาระเบิดมาพอดีหรือไง เอาแค่ปืนเอาแค่ปืนแอดเอาแค่ปืนเอาแค่ปืนมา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  โอ้โหโมซินอยู่ข้างนี้เลย ปืนอะไรเนี่ย เวกเตอร์โอ้ตายละ อืม เอาแค่จับมาแล้วกัน อะไรวะ ต้องไปแล้วแชท ชักจะเกินไปละ นี่แน่ ไม่รู้ฝากอะไรละอ่ะไป อันนี้พอ เช็คสิ โอ้โห ยังตรึงกำลังกันอยู่เลยอ่ะ <laughs> อ่ะ แค่นี้ไปก่อน ไหนมาดูตัว เอ็ม โฟร์ สิเซตเป็นยังไง น่าจะเพื่อนไอตัวที่ในโมเตลนั่นแหละ ฮะ ใครวะเนี่ย อ๋อเอาคือ <laughs> เอาคือ ซี ไฟ ดีกว่า <laughs> ชิบหายแล้ว นี่ เอ็ม โฟร์ คือตัวนี้ครับ ก็ริกห้านะเออ
มาอยู่กันใน raid ที่สองครับใน raid นี้เนี่ยคิดเกิดที่ด้านหลังแกนเทรดกันบ้างครั้บเหมือนเดิมครับเพื่อนๆแวะเข้าไปเปิดเซฟขายกันดีกว่าครับ
เปิดตรงนี ทันไหมจ๊ะ หูเราดีอยู่นะ ไอ้บอท อย่า อ่ะ เยี่ยม เอาเซฟก่อนได้ไหมเล่า เดี๋ยวนี้ประตูปิดเร็วขึ้นนะ มัน มันแบบ ตอบสนองไวขึ้นเหรอ มั้ง คนเอาเซฟข้างๆนี่ครับ มาเลย ได้อะไรมาเนี่ย อันเนี้ยนะ โอ้ ไป อันนี้ทิ้ง หนัก อืม เฮ้ย มันยิงอะไรใส่เราวะ แขนดำเลย อาจจะมีเพื่อนนะ ไม่รู้สิ อ๋อ ศูนย์ห้าแน่เลยปืนใหม่น่ะ ใช่ไหม แรงมาก ไปยังไงหมดเนี่ย โอเค นี้ได้ บอทแหละ เดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้นะบ้านหลังนี้ เรียกได้ว่าเสพติดหนักปะโยนเปล่าก่อน โอ้ my god อันนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องเอาศูนย์สี่ออกว่ะ ปึ๊บปึ๊บ นาฬิกาปึ๊บมาแบบนี้ ว้าย ตกใจหมด ก็เจอของดงของแดงกันในนี้ไม่เคยเจอบ้างเลยวะ เนี่ยดูเราเจอ ตุ่นขาว อะไรครับเนี่ย โอ้ my god แชท <laughs> คิดเจออะไรวะ ดู เจอในกระเป๋าเนี่ย ก็เจอของดงของแดงกันในนี้ไม่เคยเจอบ้างเลยวะเนี่ยดูเราเจอตุ่นขาว ไม่มีแผ่นแผ่นฟอปปี้ดิสด้วย เจอในกระเป๋านั่นน่ะ แชท โอ้ โอเค happy ละคิด อันนี้ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวจบสวยนะ แน่นอนนะ นี่แน่นอน เกราะลอยได้ก็มานะฮะ เกลี้ยงตับ เนี่ยเขาอุตส่าห์เหลือไว้ให้อะดิ ไปไม่ได้ฮะหนักเกิน
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ skin ตัวละคร Talia กับ skin ปืน AEK ที่โคตรจะสวยเลยนะเพื่อนๆส่วนถ้าเพื่อนๆอยากดู skin เอ เค สิบสอง หรือว่า skin เอ เอ็น เก้าสิบสี่ อีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกคิดได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับใครที่อยากจัด skin แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันที่ Termcodegame นะครับเติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเล่นเกมให้สนุกนะเพื่อนๆสวัสดีครับจีจี
ว้าว